สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะ ทุกคนเราก็เลาะงาน งานไทย นั่นไง ไออ้อย ไออ้อย เนี่ยไง เนี่ย อ้อย
อะไรอ่ะ อ้อยอ้อย
เนี่ยเนี่ยผักอะไรเนี่ยเม
ผักอะไรวะผักเสี้ยน นี่ผักเสี้ยนเป็นอย่างนี้ไม่ใช่อย่างเมื่อวานนี้นี่ที่เราถ่ายไว้
โอ้ โอเค โอ้
ไม่ออกมาเลย มีโมบาย
เออโมบายเพย์
พี่ พี่โอนะพี่บอมมาพี่พี่เชย พี่จอยหัวเราะกิ๊กกิ๊กกิ๊ก
โมบาย
ไอตัวดีไปไหนไอตัวดีไปเนี่ย
น้องอ้อยค่ะ
ทำไมรีบเปลี่ยนทำไมไม่ใส่ชุดนั้น
สาวฮังโกะ
สาวห้างกองค่ะวันนี้มาไกล
ขายขายดีๆนะคะรวยๆค่ะ
เดี๋ยวน้ำจิ้มใส่
ขายของไทยๆเต็มเลยนะทุกคน
ไปกดเงินตรงไหนไม่รู้พี่
โอ้ ขนมเบื้อง ต้องเข้าแถวนะทุกคนซื้ออะไรก็ต้องเข้าแถว เข้าแถวทุกอย่างเลย
สวยกาแฟบ่
ถ้วยกาแฟใหญ่เนี่ย สัญลักษณ์กิมจิ
ร้านอย่างที่พวกมะละกงมะละกอก็ไม่มีขายเห็นป่ะที่พวกของสด
กำ มีมะละกอโอ้ยเขาตำมา
ไม่ไม่เราพูดถึงร้านขาย
เฮ้ยไอ้จ่ามันมาไหม
ไม่ไม่เห็นนะ เรามีมะละกออยู่คุ้งซีกกันแหละของเราน่ะยังไม่เหี่ยว
โอ้ยของอืม เดินเลาะงานทุกคนเอ้ยดูขายเสื้อผ้าก็มีด้วยนะ
เราบอกมันก่อนบอกว่าออกมาเกสเกตออกมาเกสเกตตรงหน้าเวทีหน้าปอ
เออเออ ขายเสื้อผ้า ร้านขายเสื้อผ้า อู้นก ดูนกนกนก อ่านก มีโชว์นะทุกคน โชว์มวยไทยเลย อุ้ยนกเยอะมาก มาซื้อของกินกัน เมื่อกี้เราเห็นอยู่ตรงไหนไม่รู้ ไส้กรอกอ่ะ
ลืมไปนานแล้วนะเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้ที่เขาย่างเออ
ไส้อั่ว
ไส้อั่ว ดูร้านไส้กรอกก่อนทุกคน หายังไม่เจอเลย แหนม
โน่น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 
เออเออ เออ อะไรเห็น อืม ไม้เท่าไหร่ถามเขา เขาคิวนี่
คิวอยู่แล้วล่ะ
ต่อคิวจนแล้ว
ต่อคิว
เออ
ยี่สิบที่สามสิบ
ฮะ ยังไม่ได้บ่
คิวโดนเออ
เพราะว่าถ่าอยู่ <laughs>
เหรอ
ก่อน
โอ้ อีกนานไหม อีกนานไหม
น่าซื้ออยู่ไม้ละสาม
เออ ไม้เท่าไหร่
ไม้ละสาม
เมตร ไม้ละสามเมตร
หมายอะไรนะ
สาม
อ๋อ
โอ้เนี่ยน่ากินเนี่ยเนาะ
ต้องต่อคิวอ่ะ อัน เนี่ยยังไม่ได้ลูกยังไม่ได้เลย อันนี้
สีน่ากินมาก ร้านขายก๋วยจั๊บ
แต่บ่มีกับข้าวเหนียว
สู้ๆไหมค่ะสู้ๆ
แต่บ่มีเงินทอนเอาข้าวเหนียวมาห่อนึง
ข้าวเหนียวจักบาท
บ่สามบาทนะสิ ไปกูละแถมขอบคุณค่ะไป
อืมอ่ะ อุ้ยเหม็นหัววะ เดินเดินเดินโอ้ย เอาเอาสวัสดี อู้ ทูมัด
Ei ole ikinä ollut näin hiljaisessa kerrostalossa.
อืม
Kato kahdeksan se on kuin hautausmaa.
ไป
อ่า
Asiakas kehui viime
ไปไหนจะกลับ ไม่มีอะไร
Ei, sehän ei auki. Tietää tämä Thaimaan täällä paljon, ei kukaan mene suo sinne.
อ่ะกินกิน เปิดเปิด
เปิดโลด บาทนี้เรามีโต๊ะเราเราไปย่านเรา
บอกแล้วมันยืนนี่ไหม
แหล่นาง ว้าวคนนี้เธอ
สวยอ่ะ สวยสวย
เออนางบอกว่าอยู่นั่นแถวๆเพชร
อืม อร่อยไหมเพื่อน
กินได้ไม่เปรี้ยว
อันนี้เปิดเลยอ่ะ เธอจะกินปะ
อืม มันนกจะมาขี้ใส่
โอ้ อันนี้ทอดมันสิบยู
<laughs> อันนี้หิวข้าวไม่ได้กินข้าวแต่เช้า
หิวก็กินไป จะเดินต่อทุกคน อืมเขากำลังจะโชว์อะไรอ่ะ โชว์ลำไทย
ไม่ได้บอกเรื่องการระยะยางไว้ปานลิง
ก็ <laughs> ก็ไม่ก็เมื่อกี้บอกให้แกนั่งก็ไม่นะ ให้แกนั่ง โอ้ยแล้วตุ๊กตุ๊กนี่นี่ ลำไย ลำไย ลำไยมาวันไหนเนี่ย ตุ๊กตุ๊ก ดูดิ เขาบอกอันนี้เปล่าติดต่องานใช่ป่ะ อะไรก็เข้าแต่คิวเยอะแยะไปหมดเลยเนาะขายดีขายดี ขายดีมาก โอ้นี่นะ พี่สาว เอ้ ร้านพี่ปัด ร้านพี่สาวจินไง ทำไมไม่กล้าเข้าไปนั่งเหรอ โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ บาย